คราวหนึ่ง มีคนไปทูลถามพระพุทธเจ้า โดยทูลว่า
พระพุทธวจนะทั้งหมดที่ตรัส ถ้าจะสรุปให้สั้นเพียงประโยคเดียวได้หรือไม่
พระพุทธเจ้าท่านว่าได้ พระองค์ตรัสว่า
สัพเพ ธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
แล้วพระองค์ก็ย้ำลงไปอีกทีหนึ่งว่า ถ้าใครได้ฟังความข้อนี้ ก็คือได้ฟังทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ถ้าได้ปฏิบัติข้อนี้ ก็คือได้ปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ถ้าได้รับผลจากการปฏิบัติข้อนี้ ก็คือได้รับผลทั้งหมดในพระพุทธศาสนา สิ่งใดมีความยึดถือ หรือถูกยึดถือก็ตาม ว่าตัวกู ว่าของกูแล้ว สิ่งนั้นคือตัวทุกข์ ในสิ่งใดไม่มีความยึดมั่น ถือมั่น ว่าตัวกู ของกูแล้ว สิ่งนั้นไม่มีทุกข์
ก็สรุปได้ว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือของเรา
สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือ
ครับ